สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนผมมื้อนี้อยู่กับพานชินจังก็ครับ พากันมาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง มั่นใจว่ามื้อนี้
มั่นใจครับมั่นใจ
มาล้างมือครับมื้อนี้
มาแก้แค้นมัน
ว่านนี่บ่หมาน เปลี่ยนหมายครับเปลี่ยนหมาย
โอ้เบ็ดจะมาขี้ไล่จังเนาะ
เงี้ยขี้เดียนครับเงี้ยขี้เดียน เงี้ยขี้เดียนใส่โล มาแลกกับปลาคอใหญ่สิได้บ่มื้อนี้ลงเสียบเลย เอาพี่น้อง พากันใส่มันแล้วกันครับ
หลังสุดท้าย
เจอกันตอนยามครับ เอาพี่น้อง ในเวลามายามแล้วครับ
มันก็หลัก ปลาหน่อย
ล้น
ยื่นเก่า
เอาครับ
มีตัวบ่
มีตัวครับ
เอ้ยอุ้ยมีตัวพี่น้องพี่น้อง ปลายัง
ปลาคอน้อย
เอ้ย โอ้ยขาดแล้วเนาะ โอ้ ใส่หน่อยก็มาวันนิดนึงกันเนาะ
เขาเลิกครับเขาเลิก
เอาเลือกกัน กัดสาย ยังมีตัวซ้ำนี่สิปลากระได มีตัวติ
มีตัวครับมีตัว ก็ซ้ำกันครับ
เลย ใส่ปลาปน <laughs> ใส่ปลาปนครับ ตัวซ้ำกันเลยมันก็กิน <laughs> มันกินแต่เด็กเขา แต่ว่าเบ็ดคือเขาว่ะ
เลิก เลิกนึง
โอ้ยปลาคอปีนี้ โอ้พี่น้อง มายามรอบสองครับบัดนี้มากับหน้าท็อปครับ พานชินจังรับครับมายามรอบสอง
ไหน
คือ มีตัวปลาบ่อุ้ยตัวปลานอนนิ่งเลงอยู่ครับโอ้แต่นี่ตัวซ้ำกันหมดเลยลูกคอกอีกแล้ว
เอาวะนี่
ฮะ
เอาวะนี่
เอาตัวมันตายมาแห้งเหรอ
นี่คือเขาเลย
เออบ่ลึกดอกซ้ำนั่นหนึ่ง หักเบ็ดลงมา นั่นล่ะแล้วก็ทันขึ้น <laughs>
คือบ่เอาเหนียงมันออกนั่น
เฮ้ยแก้ว
ฮะ
มีตัวครับมีตัวอีกแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมีดินบ่ เฮ้ยมีดินมีดินครับ
มันใหญ่ก็ปลาลูกคอกน้อยหนึ่งตัว
ใส่ลูกคอก
โอ้ยสองตัวบ่พอปน สองตัวบ่พอปนเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย จะใส่บนใส่เดียวกันหมดเลยนี่หว่า
อีบ่
คอกเดียวกันบ่วะ
ขี้เดียนมันอันนี้บ่
กี่ขี้เดียนตัวใหญ่กว่ามันเด้ ใส่ไว้
เปลืองขี้เดียนที่เป่งเลย โอ้บัวว่ะ
เอามีตัวบ่
เฮ้ย
เกือบเป็นยีเคียงว่ะ
เฮ้ยมี ดินอยู่
เห็นอยู่บ่
ดินอยู่
เอาสบู่ มาตัด
สามตัวปน โอ้ยแม่งเอ้ย ขี้เดียน ขี้เดียนบ่ดีว่ะ
เรื่องขี่เดียนยังข้าปากอยู่
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเด้อ
เอ้ยยกโชว์
จับปากโซ่เลยนี่ ตัวเท่านี้แหละ โอ้ยบ้านเฮามันแหลงเนาะ
ห้องก็มีน้ำเนาะพี่น้องมีปลาลูกคอกเสย
ยังอีลงเหลือกว่ะเก่งเลย เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยสายตึงอีกเด้
มีโตมีโตมีโต
เดี๋ยวให้เบิ่งกล้องไปเบิ่งก่อน
อุ้ยน้ำเหลือกว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันสิหนีก่อน นั่น
นี่บ่นี่วะ โอ้โหเอามาช่วยพี่น้องมาก็ได้นะครับ
นี่ น้ำเลยวะ
โอ้ย
โอ้
เป็นไงเกาะใส่
ลอยตัวโลพี่น้อง
ใส่เดียวกัน
บ่
เบิดเลย
ปลาขัดใส่
ไข่เดียวกันเบิดเลยครับอยู่ในกระกัว
โอ้ยอายคนจะเป่งเลยวะ
เอกฟุ้งปลาลูกกอก
บ้านเฮาเพิ่งมีน้ำเนาะมันเลยเป็นที่เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องมาสรุปงานตอนคืนครับ ยามรอบสอง ปลาคอปลาลูกคอก4 ตัว ก็ดันก็พันชิ้นจัง2
สิ
ตัวนะครับเป็น6 ตัวครับ โอ้ยใส่เดียวกันเบิดเลยหมานเป็นหมานใส่ปลาปน
เดี๋ยว จะใส่เนี่ย ใส่ปลาปน
ว่าสิปล่อยก็ปล่อยไปหรอกพี่น้อง
10 ตัวปนพี่น้อง
มันกินเลึกมันกินเลึก เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าพุ่นครับ
ลากเอาเด้อขั้นเดียว
มาลุ้นกันตอนเช้าอีกพี่น้องหมานบ่ยังมาเช้า บักไซโลท่านได้เห็นอยู่
เบ็ดยังคือเก่าอยู่
ชี้เดียนอนนิ่งๆเงี้ยง
นั่นดิ ยังบ่ยังกินเอา
ว่าแล้วตัว <laughs> โอ้ย ใส่ซ้ำกันเบิด ดินเสือมีดินเสือชิ้นจัง ใส่ ดินพี่น้อง ดินแห้งความ มีดินขึ้นมาไหมชิ้นจัง บักเข่งเนี่ย โอ้บักใหญ่เลย สวยสวยสวย ได้ปนแล้วพี่น้อง ได้ปนแล้ว
ลงไปปลดบ่ได้
ทางไหมล่ะ อ๋อ เบิ่งของแท้เพิ่นพี่อะ ปื๊ดตัว
เก่งตัวใหญ่
<laughs> สรุปงานพี่น้อง
เก่งหน่อย
ได้ปลาเข็งเช้านี่ได้ปลาเข็งกับปลาคอน้อยตัวหนึ่ง ได้ป่นอีกแล้วครับเมื่อคืนได้ปลาคอน้อย6ตัว <laughs> อันนี้ก็ป่นคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้อหลังแก้มือใหม่อีกครับ
แก้มือใหม่หาเหยื่อใหม่หา
หาเหยื่อใหม่ก่อน
เพิ่นได้เต็มถุงเลยว่าหั่น
เอาวันนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ